เรามาเริ่มต้นกันใหม่นะเมธ นะคะเมธ
เมธ เธอคิดจะทำอะไร
แม่จะเป็นพยานให้เมียน้อยบอกในศาลว่าไม่ใช่เมียน้อยอย่างนั้นเหรอคนกลางพูดอย่างนี้ก็ต้องเชื่อเปล่าวะแล้วแกจะทำไงต่อไปอะ
ขอบคุณนะคะเมธที่มาช่วยเป็นพยานให้ลิน คนอื่นจะได้รู้ตัวสักทีว่าใครสำคัญกว่ากัน
ไปครับ
เมธคะ ถ้าวันนี้คุณบอกศาลว่าคุณกับอรนลินเป็นแค่เพื่อนกัน แล้วถ้าศาลเชื่อ บัวก็จะเชื่อค่ะ แล้วเราก็จะได้กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะเมธ
อะไรของคุณอะบัว
เมธคะ คือ บัวเพิ่งรู้ตัวค่ะว่าพอบัวไม่มีคุณแล้ว มันยากมากๆเลย เมื่อวันก่อนเนี้ยนดก็มีเรื่องกับเพื่อนที่โรงเรียน บัวก็ไม่รู้ว่าบัวจะต้องทำยังไงอะ บัวเหนื่อยแม่ เรามาเริ่มต้นกันใหม่นะเมธ นะคะ บัวจะยอมเมธทุกอย่างเลย นะคะเมธ
เมธ เธอคิดจะทำอะไร
ก็คุณอยากให้ฉันเชื่อไม่ใช่เหรอ ว่าคุณกับเมธเป็นแค่เพื่อนกันฉันก็เชื่อแล้วนี่ไง ฉันจะได้ไม่ต้องหย่ากับเมธไง นะคะเมธ เราจะได้กลับมาเป็นสามีภรรยากันเหมือนเดิม บัวจะลืมเรื่องพวกนี้ทุกอย่างเลยนะคะ
ถามผู้ชายเขาหรือยังว่าเขายังอยากอยู่หรือเปล่า
เรา อยากหรือไม่อยากมันก็ไม่เกี่ยวอะไรกับคุณนี่ นี่มันเป็นเรื่องของสามีภรรยา คุณมันก็เป็นแค่คนอื่น
ว่าฉันเป็นคนอื่น
ไม่เอาไม่พอครับคุณอรลิน
เฮ้ย
เข้าไปข้างในดีกว่าครับไปครับคุณ
รู้ไว้ด้วยนะว่าฉันไม่ใช่คนอื่น
มีอะไรกันหรือเปล่าครับ
ไอ้บัวสิมันบ้าไปละ ถามจริงๆเหอะ แกจะยอมมันจริงๆเหรอ
ยอมก็โง่ละสา ขอให้พวกนั้นเขาเชื่อฉันแบบที่แกเชื่อฉันเถอะ คุณวินคะ ฉันรู้แล้วค่ะ ว่าฉันจะสู้คดีนี้ยังไง